เนี่ยค่ะ บอกทางเราไปอีกแล้ว เนี่ยค่ะ จากสีเขียวเดินมาเนี่ย เราจะเข้าสีเหลืองแล้วนะคะ ชมบรรยากาศข้างล่างไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เลี้ยวเข้าสีเหลืองแล้วค่ะ นิดเดียวเป็นสกายวอล์กที่เชื่อมสองสายเข้าด้วยกันแบบเดินใกล้มาก ยังไงเราก็ต้องมาเอาป้ายนะคะ ไม่พลาด บรรยากาศในสถานีสีเหลืองนะคะ เราเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะรอกดบัตรค่ะ ถ้าเราทำไม่เป็นเจ้าหน้าที่ก็จะช่วยกดให้ แต่ถ้าเราอยากลองเองก็ไม่ยากค่ะ อ่า ลาดพร้าว โอเค แล้วตั๋วก็จะออกมา ขอบคุณมากค่ะ โอเค เราได้มาแล้วนะคะ ที่เจ้าหน้าที่เขาจะหัดให้เรากดเองนะคะ ไม่ยากค่ะ เราไปลาดพร้าวค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศในนะคะ ในห้องจำหน่ายตั๋วนะคะ เมื่อกี้เราเข้ามาจากทางนี้นะคะ แล้วก็เนี่ย ดูบรรยากาศสิ คนเยอะนะคะ ขณะว่าวันนี้วันธรรมดานะคะ แต่ว่าเป็นเวลาเย็นๆ เดี๋ยวเราก็แตะบัตรเข้าไปนะคะ สีเขียวค่ะ แตะบัตร เปิดเราก็เข้าค่ะ เราจะกลัวมาก เราจะเข้าอย่างเร็วเลย เรากลัวเขางับเรา <laughs> เดี๋ยวเราก็เนี่ยค่ะ ไปทางลาดพร้าว แล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปเลยนะคะ เมื่อกี้เรามาจากสีเขียวนะคะ กำลังออกจากสถานีไปเลยเดี๋ยวเราไปสีเหลืองนะคะ เมื่อกี้สีเขียวค่ะ เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากๆเลยค่ะ เนี่ยเป็นวันธรรมดา แต่เป็นตอนเย็นแล้วคนก็เริ่มเยอะค่ะ
เป็นสถานีที่หลักๆนะครับการการแข่งจากโลกว่า เดี๋ยวก็จะไปอีกทีนึงก็เป็น สีเทพา
อีกห้านาทีนะคะ ตอนนี้เกือบสี่โมงแล้ว อีกห้านาทีรถจะเข้ามา ดีนะคะ มันทำให้เรารู้ว่า เอ้ย เออ เราต้องรออีกนานแค่ไหน
ซีรีส์เหรอ Netflix
บรรยากาศนะคะ วันนี้แดดใสจังค่ะ สวยดี เราอยู่บนชานชาลาของรถไฟฟ้าสีเหลืองนะคะ ตรงนู้นจะเป็นรถไฟฟ้าสีเขียว ออกตัวไปแล้วนะคะ เพื่อนๆที่มาจากสีเหลืองเนี่ย ที่นี่เรามี Big C Imperial World นะคะ สำโรงค่ะ เชื่อมต่อมาลงแล้วมาเที่ยวต่อได้อีกนะคะ ดูวิวข้างล่างนะคะ ที่ทางก็มีการถางพัฒนากันไปเรื่อยๆ
พร้อมกับหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออกก่อน ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรารอตรงนี้นะคะ รอขบวนรถวิ่งเข้ามา ดูบรรยากาศข้างล่างนะคะ รถยนต์ก็วิ่งไป เดี๋ยวรถไฟฟ้าก็วิ่งไปวิ่งมา รถกำลังจะเข้าชานชาลาแล้วค่ะ วิ่งมาไกลๆเลย เดี๋ยวก็จะมีช่วงเลี้ยวนะคะ ช่วงเลี้ยวเนี่ยเขาจะชะลอความเร็ว น่ารักมากเลยนะคะ หน้าตาเขาน่ารัก ขอบคุณทีมวิศวกรนะคะ ทำได้ดีทีเดียว
มันเบื่อมันบอกว่าอยากลงแล้ว
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาส่งผู้โดยสารที่มาจากกรุงเทพแล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นคันนี้ต่อไปเลยนะคะ น่ารักไหมคะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณปิดประตู กรุณาหยุดเพื่อรอรถขบวนต่อไป และห้ามเล่นหรือหยอกล้อกันขณะรอขบวนรถ ขอบคุณค่ะ
เราจะไปต่อคิวขึ้นรถค่ะ ให้ผู้โดยสารในรถออกมาก่อน แล้วเราก็ขึ้นไป ไปค่ะ ขึ้นรถกัน